แม่ห้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไหนมั้งหันคือว่าอันไอ้หยังสองสี่หกอีหยังสองสี่หกของอีหยังห้วยห่าง
งวดงวดก่อนเพิ่นมันออกสองสี่หกเห็นไหม
อ่า
มันว่าเลขข้างบนเลขสามตัวมันสิมาตัวหนึ่ง
อืม
หรือสองตัวงวดงวดนั้นงวดนี้มันมาสองเลย
โอ้
สองสี่หกมาทั้งสองทั้งสี่เลย
อ่า
เลขสูตรนั่นบ่
สูตร
สูตร
สองสี่หกนะ
สูตรพ่อใหญ่ห่าง
งวดที่มาเนี่ยมันว่าหันมันสองสี่หกสามสองสี่ละ
สามสองสี่มาแล้วกันนะ
ว่างั้นได้สามสองสี่เลขออกสามออกสามสองสี่แต่ว่าสูตรของไม่ห่างได้ตัวใดก็
เลขกันสามตัวบนเนี่ยมันสิมาขังตัวหนึ่งงวดต่อมาเนี่ย
อืม
ทั้งเทียมมันก็มาสอง
ได้สามสี่หกปติ
บ่เลขสองสี่หกกันนะ
อืม
งวดว่าหันมันออกสามสองสี่เห็นบ่
อ๋อเลขสูตร
มันมาทั้งสองทั้งสี่สะดอก
เลขสูตรสองสี่หก
โมแมนเลขที่ออกแล้วแม่นต้องเข้าใจบ่
เฮ้ย บ่เลขสูตรเราแม่ได้ตัวใดก็สามตัวน่ะที่ว่ามาสสองไง
เลขที่มันออกแล้วเลขสามตัวบนนั่นน่ะมันสิงวดตัดมามันสิมาตัวหนึ่งว่าตัว
เออ
อืม
หนึ่งกับสองตัว
เข้าใจบ่นี่
เดี๋ยวมันก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่างวดสองสี่หกมันว่างวดตัดไปนี่
แม่น
ครับ
ปัดงวดถัดมามันออก
สามสองสี่
งวดว่าหันน่ะมันออกสามสองสี่มันเลยมาทั้งสองทั้งสี่สนอก้
โอ
อืมเข้าใจบ่
เอาเข้าใจแล้ว
เอาบัดที่นี่พญาหาง
งวดนี้เด้
คิดว่างวดนี้สิ
งวดนี้คือว่าสี่
เป็นตาหยังตัวใดครับ
สี่สิมา
สี่ที่หยังอีก
มันมาสองสองสี่เห็นบ่สามสองสี่คือว่า
ครับสามสองสี่
สี่เชียงสิมาอยู่
มันออกสามสองสี่
สามสองสี่
คิดว่าสามตัวนี่มันสิมา
มันมาตัวหนึ่งแต่ว่า
มาตัวหนึ่ง
คือมักสี่
โอ้มักสี่คิดว่าสี่สิมาอีก
จับสี่มาใส่กับเจ็ดคิดว่าสิเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ด
อันนี้เป็นวิธีคิดเนาะ
หลักร้อยเอาตัวใดชิดไทยวะ
อืม
หลักร้อยตัวใดคิดได้เพิ่นว่า
อืม
มันขึ้นมาหลายแต่สาม
สามมาหลายติ
สิมาอีกวะ
เตรียมเขียนก่อนนะ
คิดยัง
อืมคิดออกยัง <laughs> เอาตัวใดใส่หลักร้อย
เอาหาแล้วไป
อืม
หาสี่เจ็ดหาเจ็ดสี่หาเจ็ดสี่หาสี่เจ็ดอยู่เอาหาเจ็ดสี่
เดี๋ยวเขียนก่อนเด้อจักหน่อย อันนี้เป็นวิธีคิดของพ่อใหญ่ห้างเด้อเป็นสูตรคำนวณของเรางวดที่แล้วถามมัน
เอาไม่ไม่เอาเก้าเป็นเก้าเอาเป็นเก้าเจ็ดสี่
เอาเป็นเก้าติ
เก้าว่ามาหลายงวดแล้วฮะแต่มันมา
แต่ว่าเจ็ดกับสี่นี่เอาแท้
เจ็ดสี่นี่คืออยู่ในสูตรหาหลักร้อยใส่คือเอามักเก้าสิเด้
บ่ได้มาตามพ่อใหญ่ห่างหลายงวดแล้วเด้
หมดว่าเขาได้เนาะสองสี่มันเสียดายอยู่
วันนี้คิดว่าสี่ที่สิยังอยู่เนาะ สี่ยัง
ครับมันเอาความฝันพญจุนใช่นี่เป๊ะเลยวะ
ฮะ
งวดที่แล้วน่ะ
เออพญจุนฝันว่าเขาลักรถเนาะรถทะเบียนสองสองสี่ไหม
อืม
อืม เอาเอางวดนี้ก่อน
วันนี้ตัวไหนครับพ่อใหญ่ฮะ
ผมสิได้เขียนระบาดให้พี่น้องเบิ่ง
เจ็ดสี่
เอาสามตัวก่อนแล้วค่อยตัดสองตัว
สามตัวแล้วว่าเอาเก้า
หลักร้อยเอาเก้าใจเจ็ดเก้าเจ็ดสี่
เป็นเก้าเจ็ดสี่
ที่แรกว่าว่าหาบ่หาว่าเอา
หาว่าเอา
หาปัดทิ้ง
เออเปลี่ยนเป็นเก้า
เปลี่ยนเป็นเก้านะ
เก้ามาเก้าหลายกว่า
เก้าน่าจะมาเพราะนะ
เก้า เจ็ด สี่เอาสักนิดดิ
สองตัวก็ตัดเป็นตัว
สองตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ด กับเจ็ดเก้า
เอาตัดให้ทั้งสามตัวเลยล่ะ
สองเจ็ดเจ็ดเก้านะคูณ
บ่กลับให้ดอกให้พี่น้องไปกลับเอา
จะกลับห้องนั้น
ก็สิมีเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ เก้าสี่ แล้วก็เจ็ดสี่เนาะ นี่ สำนี้
แค่นั้นแหละ
เนี่ยสิหลายโพด
อืม
เป็นอย่างเราบ่ได้ให้หลายตัวหรอกเราให้แบบนี้แต่ว่าวิธีคิดคำนวณของเราเราก็สิคิดเอาจาก ตัวเลขที่มันออกมาแล้ว สามตัวบนนี่ มันจะต้องมาตัวหนึ่ง แต่งวดว่าหันมาสองตัว
ครับงั้นว่าถึงสองเลยสองตัวน่ะ
เออมาถึงสอง อ่างวดนี้ งวดนี้เรามั่นใจว่าสี่สิมา
บ่ยัน
รู้สึกว่ามันมาบ่อยๆอยู่ดิ
อืม
ฮะ
สองตัวน่ะ
บ่บ่ยันบ่ยันสามกับสี่มานำกันนี่ติ
จังหวะตัว
<laughs> จังหวะตัว
เออ มาหันสองสี่เด้
อยาก อยากมันดูผลนะ
เออ
เออมาหันมันสองสี่
แต่ว่าตามสิสังเกตมากกับหลายเทียเลย
มันเลข มันเป็นเลขพี่น้องนั่นน่ะ
ผ่านมา
มันเป็นเลขพี่น้องอะนะ
คูหนานมาทั้งคูเลยกัน
อืม
เอาบ่เขียนเพิ่มบ่กะซั่น สามสี่บ่
โอ้ยเราว่าเอาไปว่าซื่อๆ
เด้
มัน
ว่าซื่อๆติ
สามสองได้เหรอ
อะ
สามสองสี่ไปเลย
เออสามสองสี่
เอาสามสองสี่เลย
เอาคูหนากับสามสองก็
เอา
มันบ่นี่นะมัน
เขียนหม่องใดละบาดนี่
เอาลงไปทางไหน
เอาเป็นสามตัวเลยเนาะ
สามสามสองอีกจากตัว คูณ
สามสามสองสี่ได้บ่
บ่
บ่ เป็นเลขสองตัวไป
หืม
เลขสองตัวแหม
คูณ
สามสอง
สามสองลงต่อจากไก่เจ็ดเจ็ด
อ๋อโอเคนี่ อ่ะ สามสอง
เลขสามสองนี่ก็ออกดูเด้
อาเจนไปถึงข้างล่าง
อ่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม หามลุยมาข้างล่างตุ๊บเลยเหรอ
แม่นเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
งอยัง
เพิ่มอีกหนึ่งตัว
ลุยข้างล่างตุ๊บเนี่ยเนาะ
ข้างล่างมันแห้ง
เออ
ต้นกระแสมันแรงเลข สามเนี่ย
ตัวใดตัวไหนมักที่สุดบัดนี้ตัดออกมาแล้ว
มักเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เอาเจ็ดสี่
วงไว้เจ็ดสี่
เอา วงกลมไปที่เจ็ดสี่
สามตัว
สามตัวมีอันเดียวเท่านั้นแหละ
ตัวเดียว
เก้าเจ็ดสี่นี่
ไปแยกเอาละ
แยกให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เขาแยกให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
เหลือแต่ให้เพิ่นไปกลับเอานี่
อาจจะ แจกแจกกันไม่หลายหลายตัวกันแล้วถ้าไปแยกก็ห้าเที่ยวไปแยกที
อืมเอา
แม่นให้เพิ่นไปกลับเอา เอาถือโชว์ให้แน่บาดนี่
นี่
นานๆมาที
ล่ม
ลมใส่นะเอาเออก็ได้
ทำอีกแล้ว
เออเอาแปะจังซั่นก็ได้ครับ
เออนั่นแหละเอา
ครับ ได้อยู่
ดันกระเป๋านะ
ครับ
ครับ
เป็นบกพอง
ขึ้นนิดนึง
เอาได้อยู่ดอก เลขบ่หลายตัวดอกจำได้ง่ายๆเก้าเจ็ดสี่แล้วก็ ตัดออกมาก็เก้าเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสี่ส่วนสามสองนั่น เราว่ากันไว้บ่ ห้าสามมันมาเราว่า
อืม
ตัวกันไว้
ก็เลยเป็นสามสองอีกตัวหนึ่ง อ๋อพี่น้อง
อาเชียมันมาเทิงครูครึ่งวัดว่าหันถนน
นะ
อาเชียมันมาเทิงครูคือสองสี่นะ สองสี่หกมันมาเทิงครู
อืม หามันกันมันบ่
มามานำกันสามกับสี่ มันก็
นั่นนะแค่นั้นนะเก้าเจ็ดสี่
เราเลย เอา
กับสามสอง
ฝันกับว่าขั้นได้ฝันดอกข้าจะจำศีลอยู่
อืม
เออว่าท่านได้ฝัน
ข้าได้นอนจำแห้งมาขึ้นกับตื่น
เด้
ครับ
มันช่วงของพรรษาเนาะช่วงนี้เนาะย่างเราก็สิมาอยู่วัดนี่ตลอด
ตีหนึ่ง
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณไปห้างอะไรครับ
อืม
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณนะโชคดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น